ยังรอครับคันนี้อีซู โอ้โหข้างบนสุดจัดเหมือนกันแม่ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ลงตัวฮะ สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมฮะทินทบัณฑิต พามาดูยอดรถขุดจากฝั่งของญี่ปุ่นนะครับในแบรนด์ Sumitomo ในรหัส SH 130 ในรุ่นที่ 6 นะครับ สำหรับคันนี้เลือกใช้ขุมกำลังจากฝั่งของญี่ปุ่นนะผู้ชม 4 สูบความเร็วเทอร์โบครับให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 95 แรงม้า ทำงานร่วมกันกับปั๊มคาวาซากิ K7V บุงกี 0.6 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้ไม่ถึง 3 ล้านนะ สำหรับแบรนด์ของญี่ปุ่นครับ2 ล้าน 8 2 ล้าน 9 ประมาณนี้ฮะ กับการทำงานที่ค่อนข้างลงตัว ประสิทธิภาพที่ได้ก็คือในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ค่าบำรุงรักษาต่ำนะครับ นี่คือจุดเด่นของตัวรถขุด Sumitomo ครับ แหมแป๊บเดียวเท่านั้นครับเต็ม ปะเดี๋ยวผมพาไปส่งทางกันกับคันนี้ แหมหล่อเหลือเกิน โอ้โห ฟังเสียงฮะ นู่นแหละครับไปแล้วครับอ่ะ มาจับตาดูอีกคันหนึ่งครับ เมื่อกี้ดูอีซูไปนะ แฮปปี้ฮีโน่ครับ ตักแป๊บเดียวเต็มจริงๆครับ แม่ถือว่าเท่จัด สำหรับงานที่เป็นงานรับเหมาของชาวบ้านนะครับ ตัวที่จะเลือกใช้ที่สุดก็จะเป็นรถขุดพิกัดประมาณนี้นะครับ130 120 100บางคนก็เล่นรถเก่าครับ แต่บางเถ้าแก่ครับตอนนี้ก็หันมาเป็นรถใหม่นะฮะ คันนี้เร็วจัด สิ่งที่ได้เปรียบสำหรับรถใหม่ครับ มันจะฟรีในเรื่องของค่า maintenance นะ หาก็เพียงแค่ค่างวดครับ วันหนึ่งตักได้200 อัพนี่ก็สบายแล้วฮะ200 เที่ยวต่อวัน แม่ถ้าดินแบบนี้ก็จ้วงเอาจ้วงเอาแหละครับ ความเร็วความแรงนะครับมาพร้อมกัน คันนี้มีอยู่3โหมด โหมดกำลังของเขานะ ที่เห็นกันอยู่น่าใช้เป็นโหมด A ครับ ก็คือออโต้นะฮะ ยังไม่ได้ลองในโหมดสูงสุดนะครับนั่นก็คือ SP ก็บอกว่าเป็น Super Power ครับ Speed Priority เร่งรอบมาสุดกำลังมาสุด ถ้าดินแบบนี้แค่โหมด A ก็เพียงพอครับ แม่ใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆ เจ้าของรถนะครับยืนยันครับ วันหนึ่งน้ำมันอยู่ที่ 2,000 นิดๆฮะ ไม่เกิน 2,500 แต่ว่าเนื้องานนี้ออกไวมาก นี่คงเป็นเหตุผลหลักๆล่ะครับ ในเรื่องของการใช้บริการในฝั่งของญี่ปุ่นกับแบรนด์ SUMITOMO เอาครับ เอามาฝากกันครับ อีกหนึ่งแบรนด์ เพื่อเป็นคำตอบแล้วก็ทางเลือกให้กับทางลูกค้าของเรานะฮะ FC ของเราครับ ชื่นชอบค่ายไหนครับ ลองจัดไปฮะ ในแบรนด์นี้ครับ รับประกันครับ เรียบร้อยครับ ในคลิปนี้ ลาท่านผู้ชมท่านเลยฮะ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย แม่ใช้เวลา 10 นาทีฮะ 11 นาที แป๊บเดียวครับ ได้กันทุกคัน